พ่อ
อะไร
พ่อ
อะไรของมัน
พ่อ พ่อ
เป็นอะไร
พ่อโอ้ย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 พ่อโอ้โหพ่อนี่พ่อกระทืบไปเก่งใจชุดเลยเนี่ย
เป็นอะไร โอ้โห
เป็นทหารนะพ่อนะ
ก็รู้ไง ทำเป็นเด็กทารกไปได้
จะอ้อนพ่อ
จะอ้อนทำไมฮะเอ็งเป็นอะไรนี่ก็ฟัดกระเฟียดไปกินลังต่อลังแตนที่ไหนมาลูก
โอ้พ่อไม่ได้กินรังต่อรังแตนฉันไม่ใช่พ่อเนี่ยโดนต่อต่อยทั้งหัวขนาดนี้ พ่อหนูอยากเอาเมียพ่อหนูอยากได้ชบาเป็นเมียพ่อไปขอให้หนูหน่อยจะเอาชบาเอาชบาพ่อ
โอ้ยเอ็งกำหนัดกระสันกระเฮี้ยนกระหือรืออะไรนักหนาเนี่ยฮะ
โอ้โห
วัยเรายังไม่ถึง เอ็งต้องบวชให้พ่อก่อน
บวช
ใช่
จะไม่มีมะพร้าวอ่ะพ่อ
โอ้ยไม่ใช่บวชกล้วยบวชมัน
น้ำตาลก็แพง เอาเหรอ
หมายถึงบวชพระให้พ่อไง
บวชพระ
ใช่การบวชพระเนี่ยนะเพื่อทดแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่
พ่อ ฉันถามหน่อยได้ไหม ไอ้การบวชในหนึ่งพรรษาเนี่ยมันทดแทนบุญคุณพ่อแม่ได้เท่าไหร่อะพ่อ
บวชหนึ่งพรรษาก็ทดแทนพระคุณค่าน้ำนมของแม่ได้หนึ่งเต้า
โอ้หนึ่งพรรษาได้หนึ่งเต้า
ถูกต้องลูกเอ้ย
ถ้าสองพรรษาล่ะ
ก็สองเต้า
หกพรรษา
หกเต้านั่นหมาแล้วลูกเอ้ย
เอาเหรอ
คนอะไรมีนมหกเต้า
ฉันเห็นพ่อมีเมีย3 คนนะ
โอ้มันเป็นอดีตเพราะว่าพ่อเจ้าชู้
เหรอฉันจำได้ยายจือขายปลาสลิดอยู่นี่หน้าตลาดนี่
อย่าไปพูดพ่ออาย
<laughs>
เอ็งบวชเรียนให้พ่อเรียบร้อยพอสึกออกมา พ่อจะให้เอ็งแต่งงานกับนางชบา ไม่ได้แต่งคนเดียวนะ
ทำไมพ่อ
แต่งสองคู่ชู้ชื่นพ่อก็จะแต่งกับยายแหวว
โอ้โหนี่รุ่นพ่อจะไม่มีตะลมเหรอ
โอ้ย วัยนี้ก็เรียกวัยทอง
เหรอ
วัยกำลังต้องการก็เรียกวัยตัณหากลับ
<laughs> นั่นพ่อแต่งเลยรุ่นพ่ออยากแต่งแต่งเลยเพราะรุ่นพ่อเนี่ยกลับตัวยากแล้วพ่อ
โอ้ยคนไม่ใช่เกวียน มากลับตัวยากยังไงเล่า
พ่ออย่าลืมนะสัญญาที่สัญญากับหนูนะ
พ่
ทำอะไรพ่อ
อรับปาก
<laughs> แม่ดูก็ดูก็พ่อเช็ดหมาก
เรื่องพ่อไม่ได้กินหมาก
ถ้าพ่อรับปากนี่แล้วก็หนูก็
อะไรอ่ะ
ตกลง
ไอ้ลูกรักพ่อ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
โอ้ผมลูกพ่ออยู่แล้ว
เฮ้ยนี่พ่อเองนะ
โอ้ขอโทษพ่อขอโทษพ่อสาธุสาธุพ่อ อย่าลืมพ่อนะ
อย่าลืมบวชให้พ่อกันนะ
สบายพ่อ เดี๋ยวหนูจับกระสายดึงกระสือให้พ่อเอง
ไอ้ลูกรักของพ่อไม่เคยทำให้พ่อผิดหวัง
ครับพ่อ